สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่องพ่อบ้านนาล่าอีกแล้วครับ วันนี้กินมะม่วงพี่น้อง อยากกินส้มไหมพี่น้อง นี่ไง มะม่วงได้มา 4-5 มื้อแล้วพี่น้อง เลยมากินส้ม นี่น้ำจิ้ม ให้พี่น้องน้ำจิ้ม ใส่หลายอย่างพี่น้อง โอ้ เหนียวๆ เลยพี่น้องไอ้พุ่น พี่น้องใส่หลายอย่างพี่น้อง ทั้งกุ้งแห้ง ทั้งหมากพริก ทั้งผงชูรส ขาดบ่ได้ผงชูรส กับน้ำตาลพี่น้อง หวานๆ แม่บ้านเฮ็ดให้กินพี่น้อง มาดู มาดู พุ่นน่ะ มะม่วงซื้อมาเป็นพวงพี่น้อง ดู สิกินเบิดบ่มื้อนี่ กินซอยได้พี่น้อง โอ้ย เบิ่งดูกุ้งไหม กุ้งแห้ง รสชาติจังซี่แหละ หวานๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ มันไว้โดนพี่น้อง มันเลยออกสีเหลือง เป็นสีสุก มันค่อยมาเฮ็ดกิน อยู่บ้านพี่เอกเพิ่นเอามาให้ เห็นแต่ห้อยอยู่หน้าประตูบ้าน ในบ้านพี่เอกผู้ใดบ่เอามาให้ ถืกใจเป็นหยังพี่น้องเอ้ย เป็นบักม่วง หยังบักม่วงกะล่อนบ่เขาเอิ้น ว่าคนบ่กะล่อนนะพี่น้อง โอ้ รสชาติจี๊ดจ๊าด น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดดีพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา หากินบ่ได้อีกแล้ว ช่วงนี้หากินยากพี่น้อง มะม่วงกะล่อน เป็นนำบ้านเฮานี่ บ้านเฮาช่วงนี้มันมะม่วงป่าบ่ มันก็คล้ายๆ มะม่วงป่าพี่น้อง มะม่วงกะล่อน เขาเอิ้น น้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวๆ รสน้ำจิ้มรสหวานๆ คักปานหยัง กุ้งแห้งลง โอ้ ถืกใจคัก ของแซ่บ น้ำจิ้มแม่บ้านเฮ็ดให้กินพี่น้อง นี่แหละน้ำจิ้มสุดยอด เฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง ใส่กุ้งแห้งนำ กุ้งแห้ง พริก น้ำตาล น้ำตาลหยัง แม่บ้านเฮ็ดใส่น้ำตาล ไอ้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลอะไรหยังเขานี่แหละ เขาเฮ็ดให้ น้ำตาลทรายผสมมาแน่ รสชาติหวานๆ เผ็ดนิดนึงพี่น้อง นั่งกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้กิน ถืกคิงมายังมื้อนี้ โอ้ พุ้น มาเขียวๆ สดๆ พี่น้องเอ้ย กินอยู่ในสวนพี่น้อง กินอยู่สวนคือเก่ามื้อนี้ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ยำถืกกันกุ้งแห้ง <coughs> เรื่องเผ็ดพี่น้องเอ้ย รสชาติจี๊ดจ๊าดเลย <laughs> ที่จริงเป็นคนบ่มักกินมะม่วงเลย เห็นเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เลยคิดอยาก มักแต่หมากสุก กินอยู่แต่ว่าบ่กินหลายพี่น้อง เพราะว่าท้องบ่ดีก็เลยอยากกินซื่อ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ให้แม่บ้านเฮ็ดน้ำจิ้มให้กิน โอ้ เริ่มเผ็ดเริ่มเหี่ยแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ยอดเลย พุ้นน่ะ พริกพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเผ็ดนำพริกนี่ล่ะ เดี๋ยวพริกออกจักหน่อย เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ช่วงว่างๆ พี่น้อง ไปมาหาเฮ็ดคลิปกิน ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เพื่อหิวนำพี่น้อง มะม่วง รถมาส่งของพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่พ่อบ้านกัน พามากินมะม่วงพี่น้องเอ้ย วันนี้เผ็ดแฮง กะ นี่นะครับ มึงมันหล่นเบิดละ มะม่วง มะม่วงสดๆ เลยพี่น้อง อันนี้สดๆ อันนี้เริ่มเหี่ยวแล้ว มื้อนี้พ่อบ้านก็พาพี่น้องกินมะม่วงพี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ ช่องพ่อบ้านดารา Channel มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม